สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาจีนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเฉลยแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ อันนี้เลยที่ให้ทำไปนะคะ ในช่องสีเทาสองอันนี้นะคะครูเมย์ให้เป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มตรงที่ข้อนี้เลย พยัญชนะนะคะก็คือตัว G ค่ะสระอัววรรณยุกต์เสียงที่สองจัตวาก็จะเป็นกัวข้อที่ถัดข้อถัดไปนะคะ ก็คือตัว B เท่ากับปอปลา E N สระเอินวรรณยุกต์เสียงที่สามเสียงเอกคำนี้อ่านว่าเปิ่นนะคะ ถัดไปค่ะ ตัว T ทอทหาร A I สระไอนะคะวรรณยุกต์เสียงที่สี่เสียงโท ก็จะอ่านว่าไทไทถัดไปนะคะ Z H นะคะ ก็คือจอจานรอเรือ O N G สระองค่ะ วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งเสียงสามัญนะคะ คำนี้อ่านว่าจง จง ถัดไปค่ะ ตัว M แทนตัวมอม้าคือพยัญชนะนะคะ E เอยเอ้ย E I ก็คือสระเอยค่ะ และวรรณยุกต์เสียงที่สามคำนี้อ่านว่าเหมยนะคะครูเมย์เติมหอหีบเข้าไป แต่ว่าถ้าน้องไม่มีหอหีบไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าถูก แต่ว่าอ่านให้อ่านออกว่าเหมยต่อไปค่ะ ตัว Y นะคะพยัญชนะแทนด้วยยอยักษ์ สระค่ะ I N G สระอิง วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งเสียงสามัญนะคะ ไม่ผันเสียงคำนี้อ่านว่ายิง ยิง ถัดไปนะคะ ตัว H ค่ะ พยัญชนะแทนหอนกฮูก A N สระอันค่ะ วรรณยุกต์เสียงที่เสียงที่สองเนาะ ผิดผิดผิดนะ เสียงที่สองจัตวาค่ะ คำนี้อ่านว่าหารนะคะ หาร สุดท้ายค่ะ ตัว F แทนพยัญชนะนะคะ ก็คือ for fun ตัว A สระ R วรรณยุกต์เสียงที่สามเสียงเอกนะคะ คำนี้อ่านว่าฝ่า ฝ่านะคะไม่ใช่ฝ้านะคะ ฝ่า ภาษาไทยอาจจะอ่านว่าฝ้า แต่ภาษาจีนก็คือฝ่านั่นเอง อันนี้ก็คือตอนที่หนึ่งนะคะ และอันนี้ก็คือตอนที่สองมาดูทีละข้อนะคะ เขาบอกว่าให้เติมเสียงวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ครูเมย์เติมไปให้แล้วนะคะ คำที่หนึ่งจงกัว ประเทศจีน ข้อที่สองก็คือเหมยกัว ประเทศอเมริกา ข้อที่สามนะหานกัว ประเทศเกาหลี ข้อที่สี่ค่ะรื่อเปิ่น ประเทศญี่ปุ่น ข้อที่ห้านะคะยิงกัว อังกฤษนะคะ หกไทกัว ประเทศไทยเรานี่เอง ต่อไปเจ็ดค่ะ ฝากัว ประเทศฝรั่งเศส แปดค่ะ อ้าว ต้าลี่ยา ประเทศออสเตรเลียนะคะ นะคะ อันนี้น้องถ้าเกิดไม่ทันสามารถหยุด stop ไว้แล้วก็ตรวจคำตอบได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อันนี้อันที่สามเรายังไม่ได้ให้ทำครูเมย์ยังไม่ให้ทำนะคะ เดี๋ยวมาเรียนกันก่อน ก็คือตอนที่สามตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน สำหรับเอกสารที่ใช้นะคะ ใช้เอกสารเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะเรายังเรียนกันไม่หมดเลย มาดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเมย์ขอทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งที่เรียนเราต้องทบทวนคำศัพท์ นะคะ คำที่หนึ่งค่ะนา นา แปลว่าไหน สองค่ะ กัว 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 ประเทศ ไทกัว ไทกัว ประเทศไทยนะคะ จงกัว จงกัว ประเทศจีนค่ะ ยิ่งกัว ยิ่งกัว ประเทศอังกฤษนะคะ ถัดไปค่ะเหมยกัว เหมยกัว ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ถัดไปนะคะ 日本日本日本ประเทศ ญี่ปุ่น 韩国韩国ประเทศเกาหลี 法国法国ประเทศฝรั่งเศส 澳大利亚澳大利亚ประเทศออสเตรเลีย นะคะ นี่ก็คือคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้ว ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการขยายคำนะคะการขยายคำเนี่ยทำไมเราต้องขยายคำเพราะการขยายคำเป็นประโยคเป็นวลีเนี่ยจะทำให้เราเรียนบทสนทนาได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะเรียนไปทีละนิดทีละนิด นะคะอันนี้ก็คือตามชีทที่ให้มานะคะเราจะรู้คำศัพท์ทุกคำแล้วจะมีอยู่คำหนึ่งที่เราไม่รู้ก็คือคำว่า นี่เลยอ่านว่าอะไรคะ ตัว R นะคะแทนตัวรอเรือ E N สระเอินวรรณยุกต์เสียงที่สองเสียงจัตวาก็จะว่าเหริน เหริน เหรินในที่นี้แปลว่าคนค่ะนะคะทีนี้ไอ้คนมันจะใช้ยังไงเนี่ย ก่อนอื่นนะคะเราต้องเรียนรู้ก่อนนะคะว่าคนเนี่ยมันจะไปวางส่วนไหนของคำศัพท์และมันคืออะไรเพราะว่าถ้าเกิดครูเมย์สอนแค่ว่ามันแปลว่าคนเนี่ยน้องก็จะงงนะคะ อ่ะไปดูกันเลย เหรินนะคะแปลว่าคนลักษณะการใช้มันมีอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เอาประเทศนะคะวางไว้ข้างหน้าคำว่าเหรินเหมือนกับคำศัพท์ที่เราเรียนไปนะคะประเทศต่างๆเนี่ยวางไว้หน้าคำว่าเหรินก็จะแปลได้ว่าเป็นคนประเทศนั้นๆนั่นเองค่ะอย่างเช่นไทกัวเหรินไทกัวก็คือคนไทยอ่ะไทกัวก็คือประเทศไทยค่ะเหรินนะคะแปลว่าคนพอมันรวมกันแล้วเนี่ยนะคะไทกัวเหรินนะคะมันก็จะแปลว่าคนไทยถูกไหมเข้าใจไหมเอ่ยอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างค่ะมีอะไรบ้างคะแรกจงกัวเหรินจงกัวคือประเทศอะไรคะใครจำได้จงกัวจงกัวก็คือประเทศจีนค่ะพอจงกัวเหรินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคนจีนนะคะถัดไปค่ะยิงกัวเหรินยิงกัวเหรินจำได้ไหมเอ่ยยิงกัวเป็นการทบทวนคำศัพท์ไปในตัวนะคะยิงกัวก็คืออังกฤษค่ะยิงกัวเหรินก็คือประเทศเอ่อคนอังกฤษค่ะขอโทษคนอังกฤษนะคะถัดไปค่ะ美国人美国คือประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะพอเติมเหรินไปก็จะกลายเป็นคนสหรัฐอเมริกาคือคนอเมริกานั่นเองนะคะมีอีกค่ะ日本人日本ก็คือญี่ปุ่นนะคะ日本人ก็จะเป็นคนญี่ปุ่น韩国人韩国ก็คือเกาหลีค่ะ韩国人ก็จะกลายเป็นคนเกาหลีทันทีต่อไปค่ะ法国人法国法国法国ก็คือฝรั่งเศสนะคะพอเติมเหรินเข้าไปก็จะเป็นคนฝรั่งเศสค่ะอ่ะทีนี้มาดูนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนทบทวนก่อนทบทวนอีกสักรอบเดี๋ยวลืมนะคะไปค่ะจงกัวเหรินคนจีนยิงกัวเหรินคนอังกฤษ美国人คนอเมริกา日本人คนญี่ปุ่น韩国人คนเกาหลี法国人คนฝรั่งเศสมีอีกคำหนึ่งนะคะที่ตกไปก็คืออัลตาลียาจำได้ไหมคือประเทศออสเตรเลียอัลตาลียาเติมเหรินก็เป็นอัลตาลียาเหรินก็คือคนออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดู การขยายคำกันค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่การขยายคำจริงๆแล้วนะคะ มาดูคำแรกค่ะหนาในที่นี้คืออะไรหนา ก็คือไหนนะคะ หนากัวเหรินนาไหนกัวประเทศเหรินคนถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นคนชาติไหนหรือว่าคนประเทศไหนนั่นเองนะคะพอเข้าใจไหมเอ่ยนา นากัวเหริน ต่อไปนะคะชื่อนากัวเหรินชื่อก็คือเป็นหรือว่าคืออันนี้เจอมาเยอะแล้วนะคะชื่อนากัวเหรินก็คือ เป็นคนชาติไหนค่ะมันก็จะขยายมาทีละนิดทีละนิดนะคะ ต่อไปค่ะประโยคสุดท้ายแล้วเริ่มจะมีประธานขึ้นมานะคะเป็นประโยคสมบูรณ์นะคะ你是哪国人你ก็คือเธอค่ะก็จะกลายเป็นเธอเป็นคนชาติไหน อ่านตามครูเมย์อีกครั้งนะคะ哪哪国人是哪国人你是哪国人ในหน้านี้ก็จะเป็นรูปแบบของประโยคคำถามค่ะ มาดูประโยคถัดไปกันบ้างนะคะจงกัว จงกัวคืออะไรเอ่ยทบทวนคำศัพท์ ประเทศจีนนะคะจงกัวเหริน คนจีน是中国人是แปลว่าอะไรคะเมื่อกี้ เป็นนะคะ是中国人ก็คือเป็นคนจีน สุดท้ายค่ะมีประธานค่ะ我是中国人ก็คือ ฉันเป็นคนจีนนั่นเองค่ะอ่านตามอีกครั้งนะคะ中国中国人是中国人我是中国人เมื่อหน้าที่แล้วนะคะสไลด์ที่แล้วก็เป็นคำถามใช่ไหมคะคราวนี้ก็จะเป็นคำตอบค่ะถ้าน้องเอามาเทียบใกล้ๆกันเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นประโยคคำถามกับประโยคคำตอบกันเลย ถัดไปค่ะ อันนี้อะไรยิ่งกัวประเทศอะไรเอ่ยยิงกัว ประเทศ อังกฤษนะคะยิ่งกัวเหริน คน อังกฤษค่ะ ทีนี้ค่ะมีประโยค ปฏิเสธขึ้นมาแล้วปฏิเสธเราเคยเรียนกันแล้วนะคะตอนปอนอื่นน่ะ不是แปลว่าไม่ใช่นะคะ不是英国人แปลว่าไม่ใช่คนอังกฤษนะคะให้วงกลมคำว่า不是เอาไว้นะคะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ不是英国人ต่อไปค่ะประโยคสุดท้ายค่ะ 麦克麦克ในที่นี้ชื่อคนนะคะ麦克不是英国人แปลว่าไมเคิลนะคะ ไม่ใช่ คนอังกฤษ อันนี้ที่ครูให้เมครูไม่ให้วงนะคะ不是ก็คือไม่ใช่นะคะ เป็นการปฏิเสธนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวอ่านตามอีกครั้งนะคะ英国英国英国人不是英国人麦克不是英国人โอเคนะคะ อันนี้เป็นบทสนทนาแล้ว เดี๋ยวขอข้ามไปที่อันนี้นิดหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ เป็นประเทศของประเทศอาเซียนนะคะ ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีทั้งหมด สิบ ประเทศ แต่ว่าในความเป็นจริงตอนนี้นะคะ มี สิบ บวก สาม สิบ บวกอะไรเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าประเทศหลักๆที่ก่อตั้งเป็นครั้งแรกนะคะ ของสมาคมอาเซียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ประเทศ เดี๋ยวมาดูทีละประเทศกันนะคะ อันนี้ไม่มีคำอ่านให้นะคะ แต่ว่าให้ฟังแล้วก็ตั้งใจฟัง จริงๆไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แต่ว่าเรียนเพื่อรู้ นะคะเอามาดูกันเลย อันแรกก็คือ เหวินหลาย ใช่ไหมคะเหวินหลายก็คือประเทศบรูไน ถ้าเป็นคนบรูไนเนี่ยก็คือเหวินหลายเหริน เราเติมคำว่าเหรินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นคนบรูไนทันที อันนี้เป็นการทบทวนการใช้คำว่าเหรินเนาะ ถัดไปค่ะ เหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยนคือพม่า เหมียนเตี้ยนเหรินก็คือคนพม่า นะคะ ข้อที่สาม ไฟลี่ปิน ไฟลี่ปิน ไฟลี่ปินก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ เราเติมคำว่าเหรินไป ไฟลี่ปินเหรินก็คือคนฟิลิปปินส์ นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ซินเจียพัว ซินเจียพัว เราเติมเหรินเข้าไปก็จะเป็นซินเจียพัวเหรินนะคะ ก็คือ คนสิงคโปร์ มันก็จะคล้ายๆเขาเรียกอะไรคำพ้อง เสียงหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับคำว่าฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย เราก็เขาก็จะพยายามหาคำที่คล้ายๆคำว่าฟิลิปปินส์ขึ้นมาก็จะเป็นไฟลี่ปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิงคโปร์ก็จะเป็นซินเจียพัว เขาก็พยายามหาคำที่คล้ายๆคำภาษาอังกฤษ มาให้คน คนจีนของเขาเองนะคะ อ่านออกเสียงได้ง่ายขึ้น เพราะเอาจริงๆคนจีนเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ค่อยเปิดรับภาษาอังกฤษ นะคะ น้อยมากที่คนจะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ คนจีนเขาก็เลยหาคำมาทับศัพท์ของเขาเอง นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ไทกัว ไทกัว ประเทศไทยอันนี้รู้อยู่แล้วนะคะ ไทกัวเหริน คนไทย ต่อไปข้อที่หกนะคะ เวียดนาม เวียดนามก็คือคนเออก็คือประเทศเวียดนามนะคะ เวียดนามเหรินเติมเหรินเข้าไปก็จะเป็นคนเวียดนาม นะคะ ไปข้อที่เจ็ดนะคะ เจียนผูจ้ายเหริน เจียนผูจ้ายนะคะก็คือกัมพูชาเติมเหรินเข้าไปเจียนผูจ้ายเหรินก็คือคน กัมพูชานะคะ ต่อไปประเทศที่แปดเนี่ยยาวหน่อยนะคะ ยินตู้หนีซียา ยินตู้หนีซียาก็คืออินโดนีเซีย นะคะ พอเติมเหรินเข้าไปนะคะยินตู้หนีซียาเหรินก็คือคนอินโดนีเซีย ถ้าละคำอย่างเช่นเวลาเราบอกว่าคนอินโดอย่างเงี้ย คนอินโด อินโดย่อมาจากอินโดนีเซียใช่ไหมคะ ในภาษาจีนเราจะย่อคำว่ายินตู้ไม่ได้นะคะยินตู้คำเดียวหรือว่าสองคำเนี่ยในภาษาจีนแปลว่าประเทศอินเดียนะคะ เราจะต้องพูดเต็มๆว่ายินตู้หนีซียาเหรินก็คือคนอินโดนีเซียค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ หมาหลายซียา หมาหลายซียาก็คือประเทศมาเลเซีย เหมือนเดิมค่ะเติมเหรินเข้าไปก็จะเป็นหมาหลายซียาเหริน หมาหลายซียาเหรินนะคะ สุดท้ายค่ะลาววัว ลาววัว ลาววัวคือประเทศลาวนั่นเอง โอเคไหม พอเติมลาววัวเหรินก็จะเป็นคนลาว นะคะอันนี้คุณเมย์พูดถึงการเติมเหรินนะคะแล้วก็เป็นความรู้เพิ่มเติมค่ะบางคนอาจจะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเออประเทศนี้แปลกดีจังภาษาจีนก็อาจจะจำได้ขึ้นมาก็ได้นะคะเทคนิคการเรียนรู้ภาษาจีนบางทีเกิดจากความชอบอะไรที่แบบเออแปลกๆของประเทศนี้นะคะอันนี้ก็คือพูดให้ฟังนะคะ ส่วนมันสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้าย นะคะ ไม่มีอะไรเยอะนะคะครูเมย์ก็จะสอนอยู่แค่จบตรงที่การขยายขยายคำนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาอาจจะต่อด้วยแบบบทสนทนาเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าป หกเนี่ย ภาษาจีนนะคะจะเรียนแค่เทอมนี้เทอมแรกเทอมเดียวนะคะครูเมย์ก็พยายามไม่เรียนทั้งหมดนะคะเวลาเปิดเทอมมาครูเมย์ก็จะเลือกบทบางบทมาเรียนนะคะในหนังสือฉะนั้นเนี่ย เปิดเทอมมาเราจะไม่ซ้ำตรงนี้กันแล้วนะคะเราจะข้ามไปบทสนทนาเลยนะคะส่วนแบบฝึกหัดนะคะส่วนตอนที่เหลือของ อ่า แบบนึงนะคะ ครูเมย์ก็ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เพราะว่าการสอนการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะคะครูเมย์ก็ค่อนข้างจะตั้งใจทำมากๆนะคะในส่วนของ point เพราะว่าความละเอียดความ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นตอนการสอนมันก็ต้องเป็นไปตาม point ด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างยากพอสมควร แล้วก็ต้องอัดคลิปวิดีโอเองอีกนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด ตั้งใจทำความเข้าใจนะคะ อาจจะเร็วไปบ้างนะคะ หรือยังไงมีข้อผิดพลาดบ้างครูเมย์ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงสัปดาห์นี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ ให้แปลความหมายค่ะ โดยการหาตัวอักษรจีนนะคะอ๋อไม่ใช่หาตัวอักษรจีนนะคะ ก็คือให้ดูตัวอักษรจีนนะคะ แล้วก็ไปดูว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็น้องก็เขียนคำแปลมานะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเฉลยกันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ